สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนนี้อ่าสาวสกลระเบอกับสามีจะพานิลมนไปยามปูด้วยจ้ะสิพากันไปเอากระปูพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปใส่ปูดักปูให้นิลมนกินพี่น้องเลยญาติแต่หมู่บ่ได้กิน ฝนตกก็จะพากันไปนะเพื่อนๆ <laughs> ด้วยความห่าว ป่าเราไปเจอกันตรงที่เอากระชังปูขึ้นมานะเพื่อนว่าเราจะได้ปูกันไหมวันนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าตอนนี้เราจะออกกลางอ่าวทะเลนะคะ ไปกับสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์แล้วก็สามีสาวสกลนะเพื่อนๆเนี่ย เราจะไป ยามปูไปตกปูกันนะคะไม่ใช่ตกอะไรนะเขาเรียกอะไรไป
สิไปยามปูหัวรอบปูรอบปู
ยามปูพี่น้องไปที่เพิ่นใส่รอบไปนะเมื่อคืนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ปูกลับบ้านไหมดูดูดูบรรยากาศฝนตกเราก็ไปนะแฟนสามีของสาวสกลระเบอขยันมากพี่น้องตามใจเมียมากเลย <laughs> ฝนตกฟ้าร้องพาไป <laughs> โอเคเราไปติดตามกันจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถึงแล้วจ้ะพี่น้องนี่นี่ทุดเอตุ่มตุ่มใส่ปูที่ดักปูของแฟนสาวสกลรอบเนาะใส่รอบไปเนาะ
รอบรอบรอบ
โอ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเขาสิได้ปูอยู่ปะ ดูสาวสกล ใส่นี่เลย มาแล้ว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 อ่ะมาจะลุกให้ แล้วเสื้อกับนั่นอยู่เนาะ
ฮะ อ๋อ
เอาตะกร้าเข้ามา สาวสาวสาว เลิกเติบอยู่เนาะ
ก็ต้องหย่อนลงไปลึก
นี่ฝนตกนะเพื่อนๆแต่แฟนสาวสกลกับสาวสกลใจดีมาก ลงทุนลงทุนขนาดเราก็ได้ เพื่อความอยากให้นิลมนได้กินปูอู้ได้ปูเยอะเลยเพื่อนๆ
ๆปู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 
ปูเยอะเลย
โอ้
โอ้โอ้ โอ้พี่น้องโอ้ยได้หลายได้หลายเลยพี่น้องโอ้ยได้หลาย ปูสดๆจากทะเลนะเพื่อนๆปูตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะโอ้ได้เยอะนะกี่ตัว โอ้พี่น้องสะออนสะออนเด้อเด้อมากินปูน้ำกันเด้อ <laughs> ขายโลเท่าไหร่อยู่เนี่ย
สาม
โอ้ ปูสดๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าว้าวสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเราลงหายเธอมาซอยเรา โอ้พี่น้องปู
ว้าวกล้ามบักไง
กล้ามมันไงมันไงเลยอยู่นี่อุดมสมบูรณ์เพื่อนๆอุดมสมบูรณ์มาก โอ้โห ตัวเริ่มล่าเลยกล้ามบักเงยมันไงพี่น้องเลยทุกอย่างที่จากกระเจ้ากระเจ้าอยู่เมืองอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วก็ลงต่อจ้ะ
มันจะเอาลง
เอาปลาซาบะใส่พี่น้องใส่เหยื่อมันนะ ตัวกล้ามปื้อแล้วก็ลงไปเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ได้จากตัววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัว
สามตัว
อันหนึ่ง นี่รอบอันนี้เลยนี่
ใส่รอบแบบนี้เลยพี่น้องเราเอาปลาซาบะใส่เข้าไปข้างในล่อเหยื่อจ้ะ ปื้อทางกระเจ้าอุดมสมบูรณ์พี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขนาด
ยะ แล้วก็สิเอาลงอีก
มันปิดฝาเองหมดเลยนี่ โอ้ยหลายขนาดเลย แค่ใส่เมื่อตอนกลางคืนทิ้งเอาไว้ช่วงเย็นนะเพื่อนๆ ตอนกระเจ้ากระเจ้าอุดมสมบูรณ์พี่น้องอยู่นี่ฮะ
กล้ามใหญ่ๆ
เออกล้ามใหญ่ๆ
เอาไปเลย
เขาเห็น มันขายอะไร
เนี่ยเสียเอาสูกล้ามใหญ่ๆ
เออกล้ามใหญ่ค่ะ
อืม
พี่น้องสะอ่อนสะอ่อน อยู่นี่อุดมสมบูรณ์พี่น้องอยู่คิดเตียนซุนเขาเจ้าอยากกินอย่างเขาเจ้าก็ได้กิน
เอาเลยเอาเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเนาะมันกล้าพงไงพงไงมายามปูกันพี่น้องเลยเขาใส่รอบดักเอดักปูไว้ อันนี้ใส่ไว้แค่รอบเดียวเองนะเนี่ย อันเดียวใช่ไหมทุนเรา
เออ
เออ ตัวอ่อนพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินกระปูกล้ามใหญ่ๆ
หนีบมือซะเด้อนี่ละมนเอ๋ย
คุณแม่คะผู้น้อยหนีบมือกล้ามมันพี่น้องว้าอยากกินปูก็ได้กินปูสะอ่อนกับเจ้าเอามาเลย ตัวบักไงบักไงพี่น้อง
กล้ามกล้ามกล้ามโซกล้าม
กล้ามมันเว้ย กล้ามใหญ่ๆ
กล้ามปูนะบ่แม่นกล้ามดาว
กล้ามปูนะไม่ใช่กล้ามดาก
เอากล้ามปูมาหันมาโชว์สิ
ดึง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  นี่กล้ามใหญ่ๆพี่น้องเว้ย
นี่กล้ามปู
ไว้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 ตัวผู้เนาะ ไข่เต็มท้องเด้อตัวแม่ เบิ้งเบิ้ง อันนี้กับตัวผู้อู้ตัวบักไงบักไงอันนี้ตัวแม่นี่ตัวน้อยๆนี่พี่น้องไข่เต็มท้องเลย
อืม
มัน มันติ่งติ่งถ่ายภาพนิ่งน้ำเนี่ย พ่อใหญ่ได้ปลาพี่น้องพ่อใหญ่ได้ปลา ว้ายมันแล่นมานะ พี่น้องมันแล่นตรุ้งตรุ้งตรุ้งมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลา ปลา ปลายัง พี่น้องมันแล่นตรุ้งตรุ้งตรุ้งมาแล้ว
โอ้ย โตบ้า ไง
ว่ามันลุดจะดอกตัวนึง
เวลิสตู
ปลาอะไรปลาปลาลี
นี่
ได้ปลาลีพ่อใหญ่ได้ปลาลีพี่น้อง
ตัวน้อยตัวน้อย
พ่อน้อยบ่เอาให้หนูสู้ปล่อยวะ
บอ
ทางนี้ถ้าปลาใส่ที่เขาเจ้าสิปล่อยเลยพี่น้องถ้าไปทางนี้ละมนทางนี้ละมนดีใจดีใจปลารุ่นเนี่ย
ปล่อยให้มันใหญ่
ปลารีปล่อย
ฮะ
เพื่อนๆสาวสกลต้มปูให้นีรมนกินนะคะกล้ามใหญ่ๆพี่น้องกล้ามต้นๆที่อะไรร้อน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 เพิ่งออกจากเตาใหม่ๆจ้ะ ฮ้อนพี่น้องฮ้อนกล้ามมันเว้ยอันนี้ตัวเทิกตัวผู้อันนี้ตัวแม่เนี่ยตัวแม่ เราได้หลายตัวมันสิบเจ็ดตัวเนาะมันเออร้อนร้อนออกจากเตาเลยเพื่อน นี่ เราสกลยังต้มอีกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะยังต้มอีกเลยจ้ะ มาพี่น้องมามามากินน้ำกันกับปูลายเนี่ยนี่ละมนกินเบิดสองตัวเลยเนี่ย กล้ามมันนะ
สามตัว
สามตัวเออเนาะว่าพิษเนาะลืมหนับเนาะนี่ กินไปก่อนนะนั่นตัวนึงพี่น้องนี่กล้ามเบิดแกะมาอุ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง มามามาจวดๆน้ำกันพี่น้องจ๋า กินน้ำกันเด้อนี่นี่ละมนจุกกินไข่มันก่อนนี่แซ่บแซ่บพี่น้องมันมัน มันแห้ง อืม โอเค ทักทักเลย
แซ่บหลายบ่
อืมแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องอืม ตกกินไข่มั้ยอืม คือลายก็มาเลย นี่จ้าเพื่อนๆจ้า ปูที่ไปตกมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้สาวสกุลเขาก็ทำขนมจีนน้ำปูให้ให้นีรมนทานนะเพื่อนๆ อร่อยกลิ่นหอมมากยังไม่ได้ทานเลยบอกว่าอร่อยแล้วอ่ะ กลิ่นมันหอม รู้เลยว่าอร่อย มาเด้อยั่วๆทำกันกินทำกันสุขูสุคนพี่น้อง อันนี้น้ำปูนีรมนไม่เคยทานนะ ครั้งแรกในชีวิตนะเพื่อนๆจ๋าที่จะลองทานดูที่จะลองกินลองชิมดู นี่เนื้อปูเน็ตๆพี่น้องนี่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  อืมน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยสวะๆเลย
เสร็จเด้อ
เออซีเซ็ตเวียนมันอยู่ลงหัว
น้ำลายแตกเสร็จเด้อสุด
แซ่บแซ่บพี่น้องมามามากินกันสุขุสุคนนี่นี่มันจะให้เบิ่งเนื้อไอ้เบิ่งกระปู ที่เพิ่นแกะไว้มาฮอดบ่ได้เศร้าเมื่อยไปเก็บเพชรมาวางนึงพี่น้องเพิ่นบ่เศร้าเมื่อยเลย สาวสกลนะ นี่พี่น้อง นี่แซ่บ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 มันบ่แจ้งพี่น้องมันบ่สว่างให้นี่ละมุนเลยกล้องนี่ละมุนจักมันเป็นอีหยัง ตั้งแต่มันตกทะเลลงไปทุกที่ทุกเดนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ขนมจีนยั่วๆอร่อยไหมคะคุณอ้อม
อร่อยค่ะแซ่บแซ่บ
ขอถ่ายได้ไหมถ่ายตัวเล็กได้ไหมตัวเล็กอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ
อ๋อ
อะไร
อร่อยค่ะ
อร่อย <laughs> อร่อยข้าวลูกเอ้ย
มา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 นี่
อืมอ้ำ อ่ะแซ่บแซ่บสาวสกลแซ่บแซ่บ
โอ้ยมันฮ้อน
แซ่บแซ่บ <laughs>
<laughs> มันสดมาได้
สาวสกลบอกว่าแซ่บลูกสาวสกลบอกว่าแซ่บเห็นไหม
มาจ้ามาจ้ามาจ้า
ข้าวสวยบอกอร่อย
มาจ้ามาจ้าขนมจีนน้ำปูทะเลจ้า
มันฮ้อนเพิ่นเลยบ่กล้าเอาเข้าปากระวังมันลวกปากเด้อ
เอา
<laughs> ปีนี้แล้วปีนี้แล้วเรามากินแกงเฮ็ดมันลวกปากเขานี่มันหัวเราะเฮาบัดเฮาสิหัวเราะมันกัน
มาจ้ามาจ้ามาจ้า มาจ้ามาจ้า มากินน้ำกันเด้อจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านจ้า
มาเด้อมาเด้อมากินมากดกระหน่ำให้สาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์เด้ออ่ะเอมิลี่จากเบิ่งนำเด้อหลานก็ได้ซื้อ
อื ม แซ่บเนื้อปูล้วนๆ
แซ่บ เนื้อปูไปซะพี่น้องเขาไปกินกันเฮาก็ได้เนาะโอเคเบิ่งแต่เขากินหลายน้ำลายแตก ว่าสั่นนะ มาพี่น้องมาสวกกันเฮาบัดนี้นี่นมจีนน้ำปู น้ำปูนะพี่น้องนี่ละมนก็เพิ่งกินครั้งแรกนะในชีวิต มันฮ้อนย่ามันลวกปาก ไปเก็บเห็ดกับคานกูคานขี้คุย
โอ๊ย
ลูกกู
แซ่บหลายแซ่บ
นี่จ้ะพี่น้อง นี่เนื้อปูเน็ตๆเนื้อปูเน็ตๆ อืม แซ่บเลย เท่าแรกหรือบอกว่า
อืม
บ่เคยกินนมจีนน้ำปูยักษ์อืม
กินอยู่อาทิตย์ออโต้
อืม
มันก็เพิ่งจะกินน้ำมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครั้งแรกเลยนะ
อืม เออ
อืมเราบ่เคยเห็นนะเขาเพิ่งได้ยินนี่ล่ะ เธอบุกเบิกแล้วเนี่ย
ค่อยได้ยินอยู่แล้วเห็นเขากินใน YouTube ในนั่นอยู่แต่ว่าไม่เคย ไม่เคย
สาวสกลทำให้กิน นี่ครั้งแรกในชีวิตนะ กินขนมจีนน้ำปูนะพี่น้อง
น้ำยาปูเห็นเขา
อืม
น้ำงัวเนี่ยมึงเคยกินยัง
อืม
คนใต้น่ะนะ
เขาเราไม่กินแล้วไง
ไม่อันนี้ของคนคนคนแก้วคนยวนเขาเห็ดขาย
ก็เห็นคนใต้เขาทำเอาทำไมจับแม่ไปทำไมเองเลย
อืม ไปอยู่
สาวสกลบอกว่าเป็นสูตรสูตรของคนแก้วคนเจ๊กทางสกลทาง
คนยวนคนแก้วคนยวน
ทางคนยวนแถวแถวสกลนะพี่น้อง
เคยอยู่นำเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าเห็ดก็เลยจื่อไง
คนแก้ว แก้วบ้านนิรมนห้องยวนนะ นี่ก็มีเสื้อยวนเด้อค่ะ คุณย่าเป็นยวนค่ะ โอ้แซ่บ
ข้าวปุ้นน้ำงัวมันบ่กินเนื้อ บ่ซั้นเห็ดให้มันกินแล้ว
เธอก็เฮ็ดกินกันติล่ะ เฮาก็เบิ่งได้เนาะ
เอากินตลอดเนาะ
เอ็นค่อยอย่างอยู่เนี่ยทั้งหลายเพราะมันค่อย ค่อยมันมันมันไล่
เอาก็เอ็นเนาะสู่
มันมันมันไล่เพราะว่า
บ่ต้มแล้วก็ปาดเอามันมันออก